ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นที่กราบไหว้คาถาบูชาขององค์พระแก้วมรกตนะครับ ด้านในเขาไม่ให้จุดธูปจุดเทียนนะครับ เราไหว้องค์พระแก้วมรกตเราต้องมาจุดด้านนอกนะครับ มีคาถาบูชาท่องนะโมสามจบ วาละลุกังสังวาตังวา ท่องสามจบนะครับ แล้วก็กราบสักการะบูชาจุดธูปจุดเทียนถวายดอกบัวครับบริเวณนี้ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาและนักท่องเที่ยวครับ มากราบไหว้บูชากันเยอะมากครับ มากราบไหว้บูชาองค์พระแก้วมรกตจะอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ บริเวณนี้ที่กราบไหว้บูชาจุดธูปจุดเทียนนะครับ บริเวณนี้มาทำบุญไหว้พระกันนะครับ ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ด้านในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานองค์พระแก้วมรกตและตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นที่ไหว้องค์พระแก้วมรกตจุดธูปจุดเทียนถวาย ด้านหน้าพระอุโบสถทางเดินขึ้นไปไหว้องค์พระแก้วมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยแล้วครับ บริเวณนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปไหว้ นักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยต่างเดินขึ้นไปกราบไหว้ องค์พระแก้วมรกตบริเวณนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ด้านในครับ มาน้อมกราบสาธุสาธุ องค์พระแก้วมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเรานะครับ